พี่น้องจ้า มื้อนี้มีแนวสิอวดพี่น้อง บักนาวค่ะพี่น้อง บักนาวหน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง สองหน่วยนี่ก็โลกว่าแล้วจ้ะ บักนาวอีหลีเด้อจ้า บ่ได้โกหก มันใหญ่พี่น้อง ใบก็มีพี่น้อง คนลาวเอิ้นบักนาว คนไทยเอิ้นมะนาว ส่วนประเทศนอกเขาเรียกว่าเลมอน มา สิพากิน หน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง โอดบักนาว เฮ็ดแจ่วมาพร้อมเด้อพี่น้อง ถ้วยแจ่วเด้อพี่น้อง บ่เผ็ดปานใด ย้านเผ็ด แต่อยากกินส้มๆ แบบให้มันส่วงๆ เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ บักนาว ขั้นแรกเลยพี่น้อง จะฮู้ว่าข้างในเป็นจั่งใด ตัดครึ่งเลยเนาะ ไปย่างเลาะตลาดมาพี่น้อง ไปพ้อบักนาว ป๊าด หน่วยใหญ่บ่แม่นส้มโอเลยพี่น้อง บ่มีจักใน ในบ่มีให้เลยพี่น้อง แต่ว่าคือสิส้มอยู่ดอกเนาะ มะนาว มะนาวจ้า มาพี่น้องมา ซิมเด้อจ้ะ ซิม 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 ตัดออกเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ้านอยู่ใกล้ถนนจะเสียงดังแหน่เด้อจ้ะเด้อ บ้านข่อยอยู่ใกล้ถนน เอาแบบนี้เลยเนาะ มันค่อยสิกินง่ายพี่น้อง เพราะว่าอยู่หน้าทางเลยพี่น้อง เอาแบบเป็นแหว่นๆ เลยเนาะ มาพี่น้องมา แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เอาละงานนี่ ได้การละพี่น้อง เอาแบบส้มๆ เลยเนาะ จ้ำเลยพี่น้อง มา ส่วงพี่น้อง ส่วง ส้มค่ะพี่น้อง หน่วยก็บ่ธรรมดาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากนะ ส้มแต่แซ่บ ส่วง มา พี่น้องเอ้ย เรื่องส้มเนี่ยบ่ต้องห่วง <coughs> บักอย่างคัก รถไอติมเพิ่นมาขายของหวาน แต่ข้อยกินของส้ม อู้ ได้ใจค่ะ โอ้ย แซ่บ บ่มีในจักในเลยเด้อ ว่าสิเอาแนวไว้อยู่ ในบ่มีซ้ำ บักนาวบ่มีในพี่น้อง มา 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 คำบักใหญ่ๆ พี่น้อง อื้อหือ แซ่บส่วง มาเด้อจ้ะ ผู้ใดอยากนำ ส้มผัก